ไพบูลย์โดนสวนกลับแล้ว วันที่ 21 กันยายน 2563 ที่รัฐสภานะครับ นายไพบูลย์ นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงกรณีนายชวนหลีกภัยนะครับ ประธานรัฐสภา ยังไม่บรรจุวาระญัตติ ขอให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย 4 ญัตติของฝ่ายค้าน ว่า ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ เนื่องจากมีการลงชื่อซ้ำกันว่า ประธานรัฐสภาไม่มีอำนาจวินิจฉัย ที่จะมาบรรจุญัตติดังกล่าวของตนเข้าสู่วาระ เพราะการวินิจฉัย ว่า4 ญัตติของพรรคฝ่ายค้าน ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้น เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะต้องผ่านการพิจารณาจากที่ประชุมรัฐสภา และไม่มีตรงไหนที่ เป็นอำนาจของประธานรัฐสภาหรือผู้ใด ที่จะมาวินิจฉัยก่อน เพราะเรื่องนี้เป็น อำนาจของรัฐสภาที่ ก็ต้องบรรจุวาระเข้าที่ ประชุมก่อน ซึ่งเป็นอำนาจ ของที่ประชุมว่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ เท่าที่ทราบเหตุผลที่ยังไม่บรรจุญัตติ ในวาระ เป็นเพราะทีมงานหน้าห้องประธานรัฐสภาซึ่งเป็นฝ่ายการเมืองดึงเรื่องเอาไว้ ทั้งที่ญัตติของฝ่ายค้านยื่นในวันเดียวกัน กับที่ผมเสนอคือวันที่ 16 กันยายน แต่ของฝ่ายค้านกลับได้รับการบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระ การประชุมรัฐสภาผมรู้สึกติดใจ และไม่สามารถอ้างได้ว่าเหตุผลที่ บรรจุล่าช้าเป็นเพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เพราะกรณีของพรรคฝ่ายค้านที่ยื่นญัตติในวันเดียวกันกับผม มีผู้เข้าชื่อมากกว่า 100 คน แต่กลับได้รับการบรรจุแต่ของผมมีผู้ เข้าชื่อเพียง 45 คนเท่านั้น แต่เรื่องนี้ ผมดำเนินการตามข้อบังคับตามกฎหมาย จะมาหยุดญัตติของผมได้ก็ต้องด้วยกฎหมายเท่านั้น ถ้ามาหยุดโดยวิธีอื่นก็มีปัญหา ดังนั้น ในวันที่ 23 กันยายน ผมจะขอถามเหตุผล การ ไม่บรรจุญัตติดังกล่าวจากประธาน รัฐสภา โดยจะใช้ข้อบังคับการประชุม ข้อ 32 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 คือเรื่องที่องค์ปรึกษาหารือ และต้องเปลี่ยนวาระด้วย เพราะเห็นว่าวาระสี่ญัตติของฝ่ายค้านมีปัญหาที่ต้องตรวจสอบ ว่าต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ นายไพบูลย์กล่าว และนายไพบูลย์ยังกล่าวถึงกรณีที่ สมาชิกวุฒิสภา สว ตั้งข้อสังเกต ถึงการเสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ทั้งที่ ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน และพรรคร่วมรัฐบาลเห็นตรงกันว่า อาจขัดต่อรัฐธรรมนูญเนื่องจากไม่มีการทำประชามติก่อนนั้น ตนมองว่ากรณีนี้เป็นข้อห่วงใยของทางสว แต่ก็ต้องมาพิจารณากันว่ามีปัญหาจริงหรือไม่ส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องที่มองได้หลายมุม ซึ่งในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล ที่เสนอไปกรณีนี้ทำตามเงื่อนไขของมาตรา 256 ที่ต้องทำประชามติอยู่แล้ว ทางด้านนายสุรศักดิ์เพียรเวชนะครับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร กล่าวยืนยันว่าญัตติของนายไพบูลย์นั้นได้ถูกตีตกแล้วนะครับ ไม่สามารถบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมรัฐสภาได้เนื่องจากไม่เข้าเงื่อนไข ตามมาตรา 156 นะครับของรัฐธรรมนูญ เพราะไม่ได้เป็นเรื่องที่จะเสนอให้รัฐสภาพิจารณาได้ตามที่ฝ่ายกฎหมายของรัฐสภา ได้มีความเห็นเสนอไปยังประธานรัฐสภาครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามมาตรา 156 ของรัฐธรรมนูญ กำหนดเงื่อนไข การประชุมรัฐสภามีทั้งหมด16 วงเล็บพบว่า ไม่มีข้อใดที่ระบุให้รัฐสภา พิจารณาญัตติเพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ในเรื่องใดที่เข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับ ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถแสดงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับ และช่องน้องใหม่ อย่างช่องของพวกเรานะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับถ้าผิดพลาดการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้และในภายภาคหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมที่เคารพได้รับชมคลิปทางช่องของเราก่อนใครนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ